การได้มาศึกษาเรียนรู้มาทำหน้าที่ณเมืองใหญ่ที่มีผู้คนมากมาย หลายคนคงมีความคิดเหมือนผม ว่าสักเวลาหนึ่งเราก็อยากจะวิ่งหนีไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากเสียงพวกนี้ หรือ ณ ที่แห่งนั้นมันจะเป็นที่ที่เราเคยจากมันมา คงเป็นที่แห่งนั้นแหละครับที่ผมกำลังตามหา ที่แห่งนี้คือบ้านของผมเองครับ จังหวัดสตูล เสียงของน้ำที่กำลังไหลผ่านตัวของผม เสียงของลมที่กำลังพัดไปสุดสาย เสียงของนกที่กำลังกางปีกบินอย่างไม่ละอาย มันกลับกลายเป็นความสงบที่ผมไม่อาจลืม ณ ที่แห่งนี้แหละครับที่เหมาะกับการจะมาพัก เหมาะกับการจะมาค้นหาความรู้ใหม่ๆ จะเป็นที่แห่งไหนนั้นตามผมมาเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านนาปริกจังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของตำบลควนโดนนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับคุณครูยะโกบปาดุกานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและก็เป็นเจ้าของที่นี่นะครับ ครับ วันนี้อยากทราบว่าที่นี่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับจังหวัดสตูลบ้างครับ
ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านตำบลควนโดน ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลครับซึ่งที่นี่ก็จะเป็นการที่จะให้ชุมชน และก็คนโดยทั่วไปที่สนใจทางประวัติศาสตร์นั้นได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของ จังหวัดสตูล และก็ในประวัติศาสตร์ของชุมชนของชาวบ้านที่นี่ นะครับที่นี่ก็คงที่จะได้ อธิบายถึงร่องรอยหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน ที่ 1 ก็คือเสาหลักประโคน ซึ่งเสมือนหนึ่งกับเป็นเสาหลักเมืองของจังหวัดสตูล หรือเมืองเกมสตูลในอดีตการที่ผ่านมา ที่ 2 ก็จะมีคัมภีร์อัลกุรอานที่เขียนด้วยลายมือ ซึ่งถือว่าเป็นคัมภีร์อัลกุรอานฉบับแรกของเมืองสตูลหรือว่าของ ตำบลสตูลนะครับ ซึ่งในขณะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเมืองไซบุรีหรือเคดา ในปัจจุบันนะครับ และที่ 3 ก็คือ จะเป็นอนุสรณ์สถาน หรือทางคนมุสลิมในพื้นที่เรียกว่ากูโบ หรือว่าเป็นสุสานที่ฝังศพของคนที่ล่วงลับไปแล้วครับนี่คือ 3 ประการที่จะ เป็นประวัติศาสตร์ที่จะอธิบายในส่วนของพื้นที่นี้ครับ
ครับ แล้วก็สำหรับอันนี้มันคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับอันนี้ก็คือ เป็นเสาหลักประโคน ซึ่งถือเหมือนกับว่า เป็นหลัก ปักหมุดหรือว่าปักพิกัด ในส่วนของอดีตการที่ผ่านมานั้น สำหรับคนรุ่นเก่าแก่นั้น ในการที่จะตั้งรกราก จะต้องมีการลงหลักปักฐาน ซึ่งในยุคก่อนนั้นก็คือ จะใช้หินหรือจะใช้ไม้ก็สุดแล้วแต่ที่จะหาได้ แต่ในส่วนของพื้นที่ ของบ้านนาปริกที่นี่ นะครับ ก็จะใช้หลัก ซึ่งถือว่าเป็นหิน ที่ได้นำมาจากเมืองอาเจ นะครับประเทศอินโดนีเซียในปัจจุบัน นะครับ ซึ่งเป็นหลักฐาน อันที่หนึ่งนะครับสำหรับบ้านนาปริกนะครับ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งชุมชน ครับจากในส่วนแรกที่ได้ นำเสนอนำเรียนแล้วว่า ประวัติศาสตร์ชุมชนของบ้านนาปริกนั้นจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน 1 ก็คือเสาหลักประโคน ที่ 2 ก็คืออนุสรณ์สถาน นะครับ ซึ่งเป็นที่ฝังศพของบุคคลสำคัญในอดีตที่เคยได้มา ช่วยนะครับที่จะก่อร่างสร้าง ชุมชนหรือว่าสร้างเมืองในเวลาต่อมา ท่านนั้นก็คือ ท่านดาโตะปาดุกา ลักษมนารายาเลลาวันอัหมัด ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เป็นต้นตระกูลของ ตระกูลปาดุกานะครับ ซึ่งผมในฐานะที่เป็นลูกหลาน ในรุ่นชั้นที่ 8 นะครับ ก็เป็นผู้ที่จะดูแลนะครับในส่วนนี้
ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ แล้วก็มันมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับอันนี้ก็เป็น หลักฐาน นะชิ้นที่ 3 นะครับที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านนาปริกแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือ คัมภีร์อัลกุรอานที่เขียนด้วยลายมือ ซึ่ง อายุก็อยู่ประมาณ 220 กว่าปี ก็คือเริ่มตั้งแต่มา ลงหลักปักฐาน ซึ่งในความเชื่อหรือการศรัทธาของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น จะไปที่ไหนอย่างไร จะต้องนำคัมภีร์อัลกุรอานนั้นไปด้วยทุกที่ ซึ่งเสมือนหนึ่งกับเป็นธรรมนูญชีวิตนะครับ เพื่อที่จะเอาหลักคำสอนของอัลกุรอานนั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิต หรือในการปกครอง ดังนั้นกุรอานเล่มนี้จึงมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ ต่อชุมชนบ้านนาปริกแห่งนี้อย่างมากอย่างใหญ่หลวง นะครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับถือว่าผมได้รับความรู้มากครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง คุณครูยะโกปดุกานะครับ ที่มอบโอกาสให้กับผมได้ลงพื้นที่แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้หน้าที่อย่างนี้ครับ แล้วก็ความรู้ที่ได้จากวันนี้นะครับ ผมมองว่าผมจะสามารถนำไปต่อยอดในสาขาวิชาที่ผมกำลังเรียนได้นะครับ ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายแล้วเมื่อเข็มของนาฬิกายังคงหมุนไปตามกาลเวลาของมัน ภาระหน้าที่ที่ผมจะต้องกระทำมันก็ยังเดินตามทางของมันไป เพราะสิ่งนี้แหละครับ ผมจึงจะต้องกลับมา